แยกร่างได้เจสันใคร
เจสัน
เจสันมีเซอร์ skin ด้วย
นายมีเจสันผู้หญิงแล้วมัน
ฮะ นายอยู่อยู่อยู่ไหน
แม่อยู่ไหนนะ
ฉันอยู่ตรงบ้านอ่ะ
เออม่านเหรออ๋อนี่ไง
มันมา มันมา มันเจอฉัน
นายรีบใส่เกียร์หมาดิ เอ้ยฉันเจอแล้วเครื่องปั่นไฟ
ไหน
อยู่นี่ อยู่ข้างม่านอ่ะ
ข้างบ้าน เดี๋ยวฉันไปหานาย
ทำไม
นายเดี๋ยวฉันอ้อมไปหลังบ้าน ไม่ได้
โอ้สวัสดีเพื่อน
มีคนตายไปแล้วหนึ่ง ว้าวเจอฉัน
ไม่นี่
นายเปลี่ยนตัวแล้วแล้วเหรอ
เปลี่ยนตัวแล้ว แล้วฉันถามอะไรนักหนาเนี่ย
นาย นายเลือกนายลดไหม
ไม่ลดสักครั้งเลย
แต่เลือดฉันลดอ่ะ
นาย
อุ้ยอุ้ยนาย
นอกจากมันจะมีเออเจสันปกติแล้วมันจะมีแฟนเจสันด้วย
ช่วยด้วย
รีบไปเร็ว
ว้า ตาย
เอา
อุ้ย ไอไอตัวเมื่อเมื่อกี้คือแฟนเจสันใช่ใช่ไหม
ใช่
ไอแฟนเจสันมันมีกล้ามด้วย ไอแฟนเจสันมันมีกล้ามด้วย
แกดูฉันเร็ว
ฮะ
ดูฉัน
ตุยแล้ว
หมายถึงว่าหมายถึงดูในเนี้ย
ไหนนะ อู้ แฟนเจสัน
แม่กดเย็น
แฟนเจสันหรือแฟน แฟนเจสันนี่
เออไม่มีใครมาไล่ฉันเลยเนี่ย
ฉันเห็นแฟนเจเจสัน เฮ้ยเดี๋ยวมันมันก็เห็นไม้ไปไปหลบเร็ว
ต่อไป เออไม่มี
นายเดินไปหาเจสันหน่อยเออไม่เดิน
แล้วอะไรมันมันเต้นอยู่
เฮ้ยใครเต้นวะ ฉันเจอนาย
เออ แฟนเจสันบ้าเด็ม เอ้ามันไม่ไล่ฉันเลยอะ ไม่ไหว
เบาๆห
ฉันใส่เกียวบาแล้วตอนนี้ ไม่ไร ว่าแล้วบ้าแล้วไม่ได้ไรก็บ้าแล้ว เออ ไม่ไรใช่ไหม มันตรงมาที่ฉันตลอดเลยตัวเนี้ย แล้วให้มันมันเต้นตอนนี้
นายไปเต้นกับเขาดิ
อย่าเพิ่งเต้นดีกว่านะ เออ ตายไปแล้วสองสามคน
เหรอ
เราขึ้นด้านบนไม่ได้ด้วยนะ
เหรอ ไอ้แฟนเจสันมันมันอยู่นะ
ไม่รู้ดินายไปดูดิ นายไปดูให้ หน่อย
no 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 มันอยู่กับไอ้นี่ไอ้ผมฟ้า
ไอ้ไอ้ตัวต่อสู้เลย
ไอ้ตัวทหารอะ
ใช่
มันอยู่กับไอ้ตัวทหาร
นายบอกด้วยนะถ้าเกิดมันมา มาเจอฉันยัง
มันไปแล้วมันไปมันมันมันไปแล้ว
มันมาแล้ว แค่ฉันไม่ทำอะไรมันก็ไม่โจมตีให้ฉันเลย แฟนแฟนเจสัน
มันกรีดอยู่มันกรีดอยู่มันกรีดอยู่
นายแฟนเจสัน
มันไปหาไอ้ ไอ้นี่แล้วไอ้ตำตำตำรวจไอ้ผมฟ้า
ตำรวจมาจับคุณที่ ไง
มันอยู่กับไอ้ตำรวจ
นาย
มันไปแล้วมันไปแล้ว มันเข้าบ้าน
เอามันมัน
รอมันรอตำรวจตายหนึ่ง
เอา
เหลือเลือดสิบสิบห้า
เอา นาย นายงงไหมฉันรอดบ่อยได้ไง
เออ
เออ นาย อยู่ไหน ทำไมหน้าจอนายเป็นอย่างนั้นนะ
ฉันขอเปลี่ยนตัวไปเป็นตัวเดียวกับนายดีกว่า ตั้ง ตั้งตั้งตั้ง ตั้ง
เพลงนี้มีลิขสิทธิ์บ่อย รอบนี้เป็นใคร จอห์นโด
อันโดมี skin
โอเคนาย เธอฉันเจอเครื่องปั่นไฟพอดีเลย
อุ้ยช้างก็เจอเครื่องปั่นปั่นไฟ
โอ้โหโคตร easy เลย
อุ้ย easy มากเลย
เอ่อแต่ฉันติดปัญหาเรื่องอะ
อะไร
คือ
เสร็จแล้ว เฮ้ยแล้วเนี่ย นายอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
ฉันอยู่ตรงเป็นปราสาท อุ้ยฉันเจอจอโด ฉันเจอจอโดอ่ะ
เอาผ่านแล้วโอเค นายอยู่ไหน
อยู่ตรงนี่
นี่ <laughs> นายให้ความแตก นายดูความแตกต่างของเรากัน นายมาดูความแตกต่างของกับเรากัน
ต่างแค่ผมอ่ะ อุ้ยไอจอนโดมันอยู่นั่นแล้ว
โอ้
มีคนตายไปหนึ่ง
โอเค นะ
เครื่องปั่นไฟเหลือหนึ่ง
แค่เราไม่ได้ทำอะไร
เครื่องปั่นไฟเหลืออีกหนึ่ง เอ้าครบครบแล้วอ่ะ ก็รอให้ชนะเหรอ
ใช่แค่นั้นเอง
มาเดี๋ยวฉันจะไปหาเรื่องกับจอโด
นายอย่าพึ่งเดี๋ยวเรานายอาจเดี๋ยวอาจนาย
ฉันจะไปฟันฟันกับจอโด
เอ่อเอาจริงดิ
จริง จอโดเอ็งอยู่ไหน
ว่าแล้ว
ไหน
จอโดมัน
มา มา
นายบอกแล้วอย่าไปหาเรื่องกับจอห์นโด
และติดสถานะคือติดสถานะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ นายฉันมีถังระเบิดอยู่ด้านด้านด้านเออด้านหลังอะ
มันมามันมา
พอดูดีๆก่อน มันมาจิบเป่งแล้ว
โอ้โอ้ฉันติดสถานะ
ติดสถานะอะไร
ติดสถานะเนี่ย
โอ้แดงจ๋าเลย
อุ้ยตัวแล้วน่ะ เออ
เอ้ยนี่มันอุปกรณ์หรือเปล่าวะ
ไหนอ่ะ
มันเหมือนเป็นอุปกรณ์ที่ผู้เล่นตายเอ้ยของของดี
มันมัน
ล็อกซี่โคลา ล็อก
โคคาโคลาอิสตักซิโอลา
มันอ่านว่าล็อกซี่โคล่าเนี่ย
โคคาโคลาอิสตักซิโอลา ตักซี
หน้าเหมือนกันใช่ไหม ใช่ไหม
น่ะเลือดในเหลือเก้าสิบตอนนี้เลือดฉันเหลือแปดสิบเอ็ด
โอ้ทำไมทำไมหา
ผมไปหาเรื่องเกสันดีดีกว่าเอ้ยมีคนตอบผม ตึงตักตึงแปลว่าคนนี้เป็นคนไทยแน่
นายอย่าไปหา
ตึงตักตึงตักตึงมันมาแล้วไอ้บักเกสันมันมาแล้ว
เอาอะ
ใครแอดมาวะ กำลังไป
ว่ายอยู่ ช่วยตู่ ตู่ทุกครั้ง
ด้วยไปด้วย
ตู่ทุกครั้งแต่พี่ดังออก เพลงโคตรเหมือนพระเจ้าเลยอะใช่ไห ใช่
มีคนแอดฉันมามาด้วย
นายกดดิรับดิ
รับแล้ว ฉันเจ็บอ่ะ
นาย ก็นายก็กินน่องไก่
น่องไก่ฉันเหลือศูนย์
ฉันกินน่องไก่ <laughs> นายเราเหลือกันสองคนใช่ไหม
ใช่ มันมามันมามันมา
โอ้ my god
มันมาหาฉันแล้ว
มันฉันหาทางลัดก่อน วาย ช่วยตู่ด้วย กินล็อกซี่โคล่าก่อน รีบวิ่งก่อนใส่เจ้ามา
ต้นไม้เลือดนายเหลือเก้าใช่ใช่ไหม
ใช่
หนึ่งศูนย์ เตรียมตัวตายได้เลย
นายนายต้องรอดให้ได้นะ ฉันดูนายเองนายต้องรอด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 
อ่าไม่รอด
อ้าวตาย โอ้โห ตายโคตรพีเลนเลยอะใช่ไหม สำหรับฉันรู้สึกว่าวันเอ็กวันเก่งกว่าเยอะเลยอะ คนไทย
บ็อกซี่โคล่า ฉัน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 จะเป็นอันนี้
นายดูนี่นะตอนตายเป็นเป็นยังไง
เฮ้ยมีคนไทยด้วยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ แล้วหัวฉันมันไปไหน หัวฉันน่ะ
นี่ไงคนนี้ที่แอดฉันมาเนี่ย
นาย
ไอ้นกหนึ่งสองสามอ่ะ
ฉันมีแมวด้วย
อ่า
โอ้โห
เจสัน